สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ First Partner กันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มากับ First นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นรายการ J Partner แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีภารกิจที่จะทำแปลงปลูกผักใหม่ ก็คือผมมีความคิดที่จะปลูกผักบุ้งจีนเนี่ยแหละ หาพื้นที่ทำแปลงในพื้นที่บ้านเนี่ยแหละนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยรู้สึกชื่นใจนะครับ งามไหมล่ะ มาถึงจุดที่ทำแปลงผักแล้วนะครับ เราก็ตีเส้นไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเรามาหว่านเมล็ดกันเลยนะครับ หว่านไป ขั้นตอนสุดท้ายคือการรดน้ำผัก อัปเดตแปลงผัก 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาประมาณ 1 นิ้วชี้ผม บ๊ายบาย
First partner.
ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปทำแปลง วันนี้ก็ลงมาตอนเช้านะครับ มาดูผักที่เราเคยปลูกไว้เมื่อ EP ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเคลนั่นเอง รู้สึกชื่นใจนะครับกับเคลตัวนี้นะครับ เรามาดูเลยว่าเคลนี้เป็นยังไง นี่งามไหมล่ะ ดูใบสิ ใบใหญ่มากเลยครับ อ่ะเทียบกับมือผมเลย เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห น้องเจริญ <laughs> น้องเจริญเติบโตได้ดีมากเลยครับ ใบนี่เท่ากับมือ ใหญ่กว่ามือผมอีกนะ เป็นต้นที่อยู่ในกระถางในล็อตใหม่นะครับ น้องก็ค่อยๆเจริญเติบโต ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้คือต้นคุณนายตื่นสายแม่ โอเค เราก็มาถึงจุดที่ทำแปลงผักแล้วนะครับ เราเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว เรามาดูพื้นที่หน้างานดีกว่า เราจะทำแปลงในขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่คือเป็น layout คร่าวๆนะครับ อาจจะเป็นจางๆ <laughs> เส้นจางๆ ที่ผมทำแปลงผักไว้นะครับ ก็คือขนาดประมาณ1คูณ2เมตรนะครับ ก็คือเป็นแปลงเล็กๆแหละ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เราก็ตีเส้นไว้ก่อนนะครับ เราก็จะเอาน้ำลดให้มันชุ่มก่อน เพราะว่าดินมันจะค่อนข้างแข็งหลังจากที่เราเอาน้ำลดที่แปลงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ดินมันก็เริ่มชุ่มแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าจอบนะครับทำการสับไปที่ดินเพื่อจะให้ดินนะรูปร่างเป็นดอนนะครับ เพื่อเริ่มทำการหยอดเมล็ดในขั้นตอนต่อไปครับหลังจากที่เราทำการขุดดินให้เป็นดินร่วนๆแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำการเกลี่ยให้เป็นดอนนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสับดินที่ร่วนนะครับและเกลี่ยให้เป็นดอนเรียบร้อยแล้ว ลักษณะดอนที่เราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้เป็นลักษณะดอนที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำดอนเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะรดน้ำซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ดินที่แข็งๆละลายร่วนไปกับดินก้อนเล็กๆ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์เนี่ยผมได้เตรียมไว้แล้วแต่เมื่อคืน โดยการห่อทิชชู่แล้วก็พรมน้ำใส่ไป ชุ่มๆนะครับ เพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์ตัวนี้มันได้อิ่มน้ำก่อนที่จะลงดินนะครับ และนี่คือเมล็ดพันธุ์ของผักบุ้งจีนนะครับ ที่ผมได้ทำการห่อ ทิชชู่แล้วก็พรมน้ำไว้นะครับ ให้มันชุ่มชื้นนะครับ เดี๋ยวเรามาหว่านเมล็ดกันเลยนะครับ หยิบมาประมาณนึงละหยิบมือแล้วก็ค่อย หว่านไป หลังจากที่ผมได้ทำการหว่านเมล็ดพันธุ์รอบๆแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการรดน้ำผักอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะมาทำการอัปเดตแปลงผักที่ผมทำไว้ครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการปลูกผักบุ้งจีนไปนะครับ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยต้นมันเจริญงอกงามขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ และนี่ก็เป็นแปลงผักบุ้งจีนที่ผมได้ทำการปลูกไว้เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทีนี้ต้นของน้องเนี่ยไซส์จะประมาณ 1 นิ้วชี้นะ ประมาณ 1 นิ้วชี้ผม ดูแล้วมันจะขึ้นแบบหลงเหลงหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้หว่านเป็นแถวนะครับ ตอนนี้น้องก็เจริญเติบโตอาจจะไม่ทั่วแปลงนะ ถ้าดูรอบๆแล้ว แต่ถ้าขึ้นเต็มที่มันอาจจะขึ้นหนากว่านี้ก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอการทำแปลงปลูกผักบุ้งของผมสำหรับใครที่ชื่นชอบสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับสำหรับ EP หน้าเราสองคนจะพาไปเที่ยวที่ไหนทำกิจกรรมอะไร ติดตามชมใน EP ต่อไปเลยครับสำหรับ EP นี้ผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย